สวัสดีครับเบอร์ขออนุญาตรายงานตัวนะครับ และวันนี้เบอร์มาในเว็บกระทิง หนึ่งสองสาม ดอท คอม อีกเชกเช่นเคยครับ และคลิปนี้นะครับ ผมได้ข่าวมาว่าช่วงนี้มันปั่นยากนักยากหนานะครับ แตกยากแตกเย็นนะครับ แตกก็ได้น้อยนะครับ เอาเดี๋ยวมาลุยกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมนำทริคใหม่มานะครับ ไม่รู้ว่ามันจะบวกหรือเปล่า แต่ว่าลองมาแล้วหลายเกมนะครับ มันมีเปอร์เซ็นต์บวกที่สูงอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้เกมที่เราจะไปลุยก็คือเกม Sweet Bonanza นะครับของค่าย Park Magic Play อ่ะลุยกันนะครับ Sweet Bonanza นะครับ ตัวธรรมดา หมุนเข้ามาครับ ขออนุญาตโหลดเกมสักครู่หนึ่งนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ทุนผมมาประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ไม่มากไม่น้อยครับผม ขอปรับเบ็ดหน่อยแล้วกัน อ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็เป็น สามร้อย แล้วกันนะครับ แล้วก็ขอ auto spin รอบนี้ขอสัก สามสิบ นะฮะ เออ ปกติผมจะปั่นแค่ สิบ นะ เออ เพื่อเป็นการล้างหน้ามัน ตอนนี้ต้องปั่น สามสิบ แล้วครับ เพื่ออะไร เกิดความกระจายตัวนะครับ กระจายความเสี่ยงด้วย นะฮะ เออ ขอดูหน้าเพลามันก่อนนะครับว่ามันน่าจะได้หรือเปล่านะ เออ มาดิ เอาดี เออ สวยงามอยู่ครับ มาครับ นี่ครับ ขั้นแรกนะครับ ต้องปั่นเปิดหน้ามันก่อนสัก สามสิบ ครับ กับเกมนี้นะ เกมอื่นนี่ยังไม่รู้นะครับ ทดลองเกมนี้มาแล้วมันใช้ได้ฮะ เออ นี่ไงต่อเนื่องไหมล่ะ เออ สามบาทนะครับ เมื่อกี้ได้ไป ยี่สิบแปด บาทนะครับ หมุนมาครับ ชูแวบ เหลืออีก สิบเจ็ด ครั้งครับ ดูกันยาวๆเลยครับผม เนี่ยนะฮะ มันเหมือนจะเงียบไปแล้วแต่ยังครับ อืม พอจะบ่นหน่อยครับ ทำเป็นแตกใส่ฮะ มาครับ เชอรี่ไหมครับ เชอรี่กับกล้วยนะครับ ชเวง ชเวงมาครับ เหมือนจะได้นะครับ ขาดอย่างละตัวสองตัวเท่านั้น เออ ไปต่อเชอรี่ฮะ เม็ดฟ้าห่อนเม็ดฟ้าครับ แตงโมครับ องุ่นครับผม แตงโมอีกไหม ไม่มาครับ เหลืออีกสองครั้งครับ มาครับ หมดแล้วครับ เอาครับ เราจะเริ่มทำพิธีการซื้อสปินกันแล้วนะ ลุย สามร้อย บาทครับ ในรอบแรกนะครับผม มาครับได้หมุนสิบที อืมสวยครับ สวยงามครับอืมแตกสามสิจังหวะสี่สิเออทำไมมันได้น้อยอย่างงี้ ร้อยเก้าสิบครับโอ้นะถ้าตัวคูณลงมานี่เฮฮาเลยนะ เมื่อกี้เนี่ย ครับรอบแรกเหมือนจะไม่มาแล้วครับ เกมของ Sweet Bonanza นะผมเวลาซื้อสปินเนี่ยผมสังเกตหลายครั้งนะเกือบทุกครั้งเลยเวลาถ้ามันแตกแบบ combo มามันจะมีแค่ combo เดียวนะเท่านั้นเนี่ย จะขาดทุนหรือเจ๊งก็คือ combo เดียวนะ ส่วนใหญ่นะเออ นะฮะโดนไปเท่าไหร่ฮะ ได้มาสองร้อยสิบสี่บาทนะครับขาดทุนไปอยู่นะครับเพื่อพอซื้อไปสามร้อยเอารอบสองซื้อไปครับ ไปครับรอบสองมาแล้วอ่ะ ยัง bet เท่าเดิมนะครับ bet สามบาทครับ ลงมาครับ เงียบครับเหลืออีกห้าครั้งครับ อู้ตัวคูณยี่สิบห้าอู้หูแต่มันได้แค่ นิดเดียวครับ สองร้อยยี่สิบแปดฮะ ขอแตกเพิ่มอีกหน่อยก็ไม่ได้ครับ ดูจากลักษณะท่าทางแล้วเหมือนจะจุงอะ แต่ไม่ครับ ไม่ทราบมันอู้มา รอบนี้ครับได้ในเชอรี่มาเลยอ้าวเชอรี่ไม่มาครับ ครั้งสุดท้ายฮะ รอบนี้ขาดทุนไหมฮะ ขาดทุนสักสี่สิบห้าสิบบาทนะฮะโดยประมาณอ่ะขอซื้ออีกรอบหนึ่งแล้วกัน ยังเป็นสามบาทครั้งที่สามนะครับซื้อไปสามร้อยครั้งที่สามครับทุนมาประมาณ ห้าพันเอ็ด นะฮะ อ่ะมาดูกันครับครั้งที่สามนะครับ เพราะมันเหมือนจะได้ผมก็เลยไปต่อนะมันเหมือนมันจะบวกเพราะมันขาดทุนแบบไม่ห่างนักโอ้โหนี่คูณห้าสิบมาแล้วฮะ ยังไงลงมาอีกครับเชอรี่ครับสวยครับ เปี้ยงเปี้ยงเท่านั้นแหละครับจุดจบครับ นี่ซื้อครั้งที่สามนะครับถ้านับสามครั้งนี้ก็เป็นเก้าร้อยครับแต่ตอนนี้นะครับคืนทุนมาทั้งหมดแล้วครับผม เออพันสี่ครับ หมดแล้วครับนี่กำไรล้วนๆครับกำไรลงมาดิ เออคูณไปดี สวยงามครับ น่าจะหมดแล้วไหมมันมาแค่ประมาณเหมือนครั้งเดียวเท่านั้นน่ะ มันก็จะไม่ให้เราต่อแล้วแต่ว่ายังไงรอบนี้ครับ ยังมีต่อเนื่องครับอีกหนึ่งร้อยสิบสี่บาทครับ แหม่ นี่น่าจะเป็นการซื้อครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเราบวกแล้วครับ อย่าไปต่อโดยเด็ดขาดครับผม ได้มาทั้งหมด พันหกร้อยห้า บาทนะครับ พกมา ห้าพันเอ็ดร้อย ตัวนี้ หกพันสามร้อย นะครับ บวกมาประมาณ พัน พันสอง เออ เอาสวยงามนะครับ ต้องขอตัวไปถอนก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กับช่องมักละเบ๋อGAMERด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ผมต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ